ณ อาณาจักรฟิสิกส์ มีป่าแห่งหนึ่ง ชื่อว่าป่าเอสคาซิเลีย ป่านี้มีลูกแก้วแห่งชีวิต ที่เป็นพลังของป่า ใช่ๆลูกแก้วนั่นแหละ ในวันหนึ่ง ผีเสื้อตัวน้อย ได้เกิดความสงสัยในลูกแก้วตัวนั้น สงสัยสิ ใช่สงสัย พอสงสัยก็เลยแอบบินเข้าไปเพื่อจะไปดูใกล้ๆ ในขณะที่ยามไม่ทันสังเกต ผีเสื้อตัวนั้นได้เข้าไปในเขตห่วงห้ามตรงนั้น แต่ไม่นานยามที่ว่าก็หันมาเห็นแล้วก็พยายามไล่ออกไป เดชะบุญเดชะกรรม อาวุธหนักที่เอาไว้ใช้ไล่ ดันไปโดนลูกแก้ว แล้วไปโดนผีเสื้อตัวน้อยด้วย ทำให้ซีด ใช่ ผีเสื้อตัวน้อย ตุยเย่วัตาระเบไอโกะ ไม่พอลูกแก้วที่ว่านั้นก็แตกสลายหายไป ยามตกใจอย่างมาก นี่ข้า เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ข้าทำอะไรลงไป <laughs> นี่มัน ยังไม่ทันพูดจบก็มีกลุ่มก้อนพลังงานบางอย่างก่อกำเนิดขึ้นมา จบ